สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็สำหรับคนที่ได้ขึ้นทะเบียนกับกยท.นั่นเองว่าจะได้รับสิทธิ์ที่กยท.จะทำประกันให้กับชาวสวนยางเป็นปีที่ 5 คุ้มครองสูงสุดถึง 500,000 บาทนะครับสำหรับคนที่จะมีสิทธิ์ก็คือคนที่ขึ้นทะเบียนกับกยท.นั่นเองครับผมก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้เหมือนเช่นเคยนะครับ มาที่นายณกร ตรรกวีรพัฒน์ผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยก็ได้เปิดเผยกับการจัดทำประกันอุบัติเหตุกลุ่มเป็นโครงการสวัสดิการที่ดำเนินการตามนโยบายของคณะกรรมการการยางแห่งประเทศไทยที่ต้องการสร้างความมั่นคงให้ดำรงชีวิตรวมถึงเป็นสวัสดิการแก่เกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับกยท.ในทุกกลุ่มจากการที่ได้รับการคุ้มครองที่เป็นความเสี่ยงภัยพื้นฐานและเป็นค่าสินไหมทดแทนเพื่อที่จะช่วยเหลือทายาทเกษตรกรชาวสวนยางให้ดำรงชีวิตโดยใช้เงินกองทุนพัฒนายางพารามาตรา 49 วงเล็บ 5 ของพรบกยท.พ.ศ. 2558 นั่นเอง ส่วนผลประโยชน์ที่จะได้รับจากการทำประกันอุบัติเหตุกลุ่มในครั้งนี้ก็ประกอบไปด้วยค่าปลงศพก็คือ 30,000 บาทเงินสวัสดิการของกยท.อีก 3,000 บาทหากเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทั่วไปทางรถยนต์หรือทุพพลภาพสิ้นเชิงจะได้รับเงินถึง 500,000 บาทนั่นเองถ้าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุจักรยานยนต์หรือทุพพลภาพสิ้นเชิงจะได้รับเงิน 250,000 บาทซึ่งเกษตรกรที่เสียชีวิตหรือทุพพลภาพสิ้นเชิงจะในช่วงระยะเวลาประกันคุ้มครองทายาทสามารถยื่นเรื่องขอรับสินไหมการทดแทนได้ภายในระยะเวลาไม่เกิน 2 ปีก็คือในระหว่าง 2 ปีที่เกิดเหตุนั่นเองครับทั้งนี้จากที่กยท.ได้จัดทำแบบสำรวจความพึงพอใจในการจัดสวัสดิการที่ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีงบประมาณพ.ศ. 2561 จนถึงปัจจุบันนั้นพบว่าเกษตรกรชาวสวนยางมีความพึงพอใจในการจัดทำประกันกลุ่มถึงร้อยละ 94.8 ก็ถือว่าเยอะดังนั้น จึงขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางให้มาขึ้นทะเบียนกับกยท.เพื่อที่จะได้รับการช่วยเหลือด้านสวัสดิการต่างๆที่กยท.จัดทำขึ้นต่อไปโดยสำหรับในปีงบประมาณ 2565 นั้นซึ่งเข้าสู่ปีที่ 5 ของกยท.ได้กำหนดจัดทำประกันอุบัติเหตุกลุ่มให้กับเกษตรกรที่มาขึ้นทะเบียนกับกยท.ก่อนวันที่ 30 มิถุนายน 2565 นะครับมีจำนวนรวมทั้งสิ้นก็คือ 1,712,000 รายนั่นเองส่วนบริษัทประกันที่เข้ามารับทำประกันนั้นได้มีการออกประกาศการยางแห่งประเทศไทยเรื่องการเสนอราคาการประกันอุบัติเหตุกลุ่มเพื่อเป็นสวัสดิการของเกษตรกรชาวสวนยางพารา งบประมาณปี 2565 ณ วันที่ 7 กรกฎาคม 2565 ในเว็บไซต์การยางแห่งประเทศไทยในหัวข้อข่าวจัดซื้อจัดจ้างรวมถึงขอความอนุเคราะห์ถึงสำนักคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยคปค.สมาคมประกันชีวิตไทยและสมาคมประกันวินาศภัยไทยช่วยเผยแพร่และก็ประชาสัมพันธ์ให้บริษัทประกันภัยที่มีความประสงค์ที่จะรับประกันอุบัติเหตุกลุ่มเพื่อเป็นสวัสดิการแก่ชาวสวนยางนั้นได้ให้ยื่นเรื่องเสนอราคาประกันอุบัติเหตุกลุ่มตามเงื่อนไขที่กยท.กำหนดในวันที่ 11 สิงหาคม 2565 ที่จะถึงนี้นะครับเวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและคณะกรรมการจะพิจารณาผลในเวลา 13 นาฬิกาของวันเดียวกันนั่นเองครับนี่คือนายณกรได้กล่าวเอาไว้ในตอนท้ายนี้ก็ยังไรซะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรก็ใครที่ลงทะเบียนแล้วก็สบายใจได้เลยนะครับว่าจะได้รับ ประโยชน์จากส่วนนี้อย่างแน่นอนนั่นเองครับผมชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ